ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดดังนี้ งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง รวมถึงสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ประเภทต่างๆ ได้อย่างสะดวกตามความสนใจ และความต้องการของแต่ละบุคคล รายละเอียดดังนี้ เป้าหมาย แปดพันหนึ่ง คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบ คน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามอัธยาศัย สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และมีความพึงพอใจในระดับดีขึ้นไป ร้อยละเก้าสิบสอง งานจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สำหรับการประกอบอาชีพ การพัฒนาอาชีพ และยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จำนวน สิบเจ็ด ตำบล เป้าหมาย หกร้อยเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน หกร้อยแปดสิบแปด คน ได้แก่ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตร สามถึงหก ชั่วโมง ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้ในการต่อยอดอาชีพเดิม สร้างรายได้เสริม ประกอบอาชีพใหม่ เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองและครอบครัว งานจัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เมืองอุตรดิตถ์ จำนวน สิบเจ็ด ตำบล ดังนี้ นักศึกษาที่ลงทะเบียนภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คน นักศึกษาจบการศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ คน ผู้จบหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ หรือเพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสอง โครงการ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป้าหมาย สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ผลการดำเนินงาน สองพันสองร้อยแปดสิบ คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ หลักสูตรการรู้หนังสือไทยระดับเบื้องต้น หลักสูตร ห้าสิบ ชั่วโมง ให้กับผู้ไม่รู้หนังสือและผู้ลืมหนังสือในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ลงทะเบียน หนึ่งร้อยห้า คน จบหลักสูตร เจ็ดสิบห้า คน ผู้จบหลักสูตรการรู้หนังสือไทยอ่านออกเขียนได้ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผลงานดีเด่นของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกร.ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ และมีผลงานที่ประจักษ์ ส่งผลให้ผู้เรียนบุคลากรสถานศึกษา และภาคีเครือข่าย ได้รับรางวัลระดับจังหวัด ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัด กลุ่มห้าขุนศึก ระดับภาคเหนือ และระดับประเทศ รวม เจ็ดสิบเจ็ด รางวัล สกร.ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ขอขอบคุณค่ะ